รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ tv online นะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมของเราความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงภาคประชาชนนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมของเราทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ก็จะลงพื้นที่ทำข่าวนำข่าวสารต่างๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับประเด็นข่าวสารวันนี้จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ผู้สื่อข่าวได้เข้าพบกับดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อจากนั้นดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงได้พาสื่อมวลชนเยี่ยมชมบริษัท เค เอส เอส Intertech Group จำกัดเลขที่ สี่ทับสิบเอ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่เป็นพื้นที่สีเขียวมีความร่มรื่นแบบธรรมชาติแถมการจัดผังต้นไม้สวนหย่อมสวยงามเหมาะกับการไปนั่งชิลพักผ่อนสูดอากาศดีๆเหมาะสำหรับประชาชนเข้ามาศึกษาธรรมชาติอย่างจริงจังและถ่ายรูปเช็คอินด้านดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าเราได้บุกเบิกสร้างธรรมชาติให้กับประชาชนที่มาเที่ยวพักผ่อนสำหรับโซนด้านหน้าได้ปรับปรุงแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประกอบไปด้วยสำนักงานออฟฟิศศูนย์ไอทีที่มีสินค้าชั้นนำอุปกรณ์ไอทีนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อเป็นจำนวนมากและซูเปอร์มาร์เก็ตทางร้านได้นำสินค้าโอท็อปของประชาชนมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนอีกช่องทางหนึ่งด้วยสำหรับผู้ที่สนใจจะท่องเที่ยวแบบธรรมชาติหรือว่าจองห้องสัมมนาจัดงานพิธีต่างๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด เก้า
ดรเกียรติศักดิ์ ส่องแสงนะครับ ในนามของ บริษัท เค เอส เอส Intertech Group นะครับจำกัด คือบริเวณแห่งนี้เนี่ยเป็น บริเวณพื้นที่ที่คลองสาม นะครับคลองสามลำสามแก้วคูคตแล้วก็บริเวณ เมืองลาดสวาย สถานที่ตรงนี้ บริษัท เค เอส เอส นะครับได้มีพื้นที่เอาไว้ สิบสี่ สิบสี่ ไร่ นะครับ ธุรกิจทางด้าน ไอ ที ของ เค เอส เอส แต่พอมาวันนี้ เค เอส ก็ได้ได้ปรับปรุงใหม่จะให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นที่ ร่มเย็น นะครับให้เป็นพื้นที่ที่ มีความร่มรื่น จึงได้ตั้งชื่อมุมนี้เอาไว้ว่า เป็นมุมร่มรื่น อยู่ในเมืองลำสามแก้ว ตอนนี้เรา ปรับปรุงนะครับเพื่อให้มันเกิดความร่มรื่นจริงๆก็คือหนึ่งจะต้องมีชีวิตมีต้นไม้ นะครับมีน้ำนะครับเราแบ่งบริเวณที่นี่ออกเป็นสามส่วนด้วยกันโซนหน้า เราปรับปรุง ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งประกอบไปด้วย ออฟฟิศ ศูนย์ไอทีนะครับศูนย์ไอทีมี market นะครับแล้วก็ มี ร้านอาหารร้านกาแฟอาหารตามสั่ง นะครับ แล้วเราก็ จัดบริเวณข้างหน้าเนี่ยเป็นโซนหน้ามุมร่มรื่นซึ่งมีสามจุดด้วยกัน สำหรับการมา แวะชมนะครับมาแวะ นัดหมายเพื่อน หรือว่ามาทานอาหารมาทานกาแฟ มาซื้ออุปกรณ์ไอทีหรือจะมา ถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจ นะครับเราจะจัดสถานที่เอาไว้นะครับเป็นทั้งห้องแอร์ทั้งเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับที่จะต้อนรับทุกๆคนนะครับที่ อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือว่าคนที่อยู่ไกล นะมีโอกาสที่จะเดินทางผ่านมาที่นี่นัดหมายเพื่อนฝูงนะครับมาเรื่องธุรกิจการงานใด นะเรามีห้องไว้ให้ท่านได้รับรอง นะครับรับรองท่านได้ มาพูดมาคุยมาทำงานมาทานอาหารมานัดหมายพูดคุยนะเรื่องธุรกิจอะไรกันที่นี่ได้นะครับซึ่งโซนหน้าเนี่ย ตอนนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสามจุด ให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปนะครับได้พักผ่อนหย่อนใจ นะครับส่วนโซนกลางที่จะทำถัดไปเนี่ยก็จะเป็น ทำเป็นสวนนะฮะทำเป็นสวนเป็นการ์เด้น นะ ที่เราเน้น ก็คือมันจะเป็น smart garden นะที่นี่เราจะใช้ ไอ ที นะเข้ามา เพื่อ สร้างความบริการให้กับ ประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็นการ เช็คอินเข้าเช็คเอาท์ออกหรือว่าเมนูอาหารเมนูเครื่องดื่มนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะใช้ ไอ ที เข้ามาช่วยนะจะให้เป็นโมเดลเป็นรูปแบบของเมืองใหม่เมืองทันสมัยแล้วในขณะเดียวกันนั้นต้องมีธรรมชาติมีต้นไม้ที่ร่มรื่นนะครับเพราะนั้น พี่น้องนะครับที่ สนใจอยากจะแวะมาเยี่ยมชม นะครับก็ขอเชิญที่คลองสามลำสามแก้ว อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีใกล้ๆโรงเรียนขจรเนติยุทธนะครับใกล้ๆโรงเรียนขจรเนติยุทธก็ถือว่าเป็น สวนสีเขียวสวนธรรมชาติซึ่งอากาศมาร้อนบ้านเราแล้วก็จะหาบริเวณที่ พักผ่อนหย่อนใจที่เป็นสถานที่เปิดๆนะครับแบบนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันอยู่ในเมืองพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะนั้น เค เอส เอส ของเราก็ได้มา เริ่มต้นแล้วก็ เพื่อที่จะบุกเบิกสร้างธรรมชาติให้กับ นะครับผู้คน ทั้งบริเวณนี้แล้วก็ผู้คนที่สนใจที่จะมานะแวะเยี่ยมที่นี่นะครับ ติดต่อผมโดยตรงได้เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด เก้า คลองสามนะครับคลองสามลำสามแก้วคูคตนะครับลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเยื้องโรงเรียนขจรเนติยุทธนะครับ จากเซียรังสิตมาประมาณห้ากิโลเมตรจากฟิวเจอร์พาร์คนะครับเข้ามาประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ tv online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ tv online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการสยามโฟกัสไทม์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวคุณภาพเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ